วันนี้เวลา 9 นาฬิกาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้พระสงฆ์และคณะบุคคลต่างๆเฝ้า และเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ พระธรรมดิลกเจ้าอาวาสวัดป่าแสงอรุณ ตำบลพระลับ อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 9 ธรรมยุต พร้อมด้วยพระสงฆ์เฝ้าถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย และสมทบกองทุนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร พระพุทธรูป หนังสือธรรมะ และอุปกรณ์การศึกษา เพื่อพระราชทานแก่โรงเรียนที่อยู่ในโครงการพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดน่านในโอกาสนี้คณะบุคคลร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายของที่ระลึกด้วย นายลลิตถนอมสิงห์กรรมการและรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนานำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ นายเศรษฐเกียรติกระจ่างวงศ์นายกสัตวแพทย์สมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินจากการจัดกิจกรรมการกุศลของสมาคมในปี 2565 สมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนา นายทองอินวงโสธรและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโฉนดที่ดินเลขที่ 27405 และโฉนดที่ดินเลขที่ 50269 ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านข่า อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม เพื่อใช้ประโยชน์ในกิจกรรมของมูลนิธิชัยพัฒนา และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นางสาวปราศัยประวัติรุ่งเรืองผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจนำคณะผู้ก่อตั้งมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจสะพานใหม่วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจนนทบุรีและโรงเรียนสยามคอมพิวเตอร์และภาษาเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 2 เมษายน 2566 พร้อมทั้งทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายทุนการศึกษาวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงและทุนการศึกษามหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพระดับปริญญาโท นายสุเมธอังคสิริกุลอุปนายกสมาคมกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนำคณะกรรมการและที่ปรึกษาสมาคมกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการประกวดกองทุนสำรองเลี้ยงชีพดีเด่นครั้งที่ 10 ประจำปี 2565 โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยในโอกาสนี้ผู้แทนกองทุนสำรองเลี้ยงชีพที่ชนะเลิศการประกวดดังกล่าวร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย นายจิราพงษ์จุติธนเศรษฐ์ผู้อำนวยการโรงเรียนราชวินิตบางแก้วนำคณะผู้บริหารและครูโรงเรียนราชวินิตบางแก้วเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยในโอกาสนี้ครูที่เกษียณอายุราชการเมื่อเดือนตุลาคม 2565 เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาและรับพระราชทานเข็มที่ระลึกประดับอักษรพระนามาภิไธยสธ.ด้วย ต่อจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกแทนพระองค์พระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้ช่วยศาสตราจารย์รจิตวัฒนศิลป์ประธานแผนกวิทยาศาสตร์มูลนิธิอนันทมหิดลพร้อมด้วยศาสตราจารย์สุภจิตราชัชวาลกรรมการและเลขานุการแผนกวิทยาศาสตร์นำนายธีรทัศน์กิจพรยงพันธ์ผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอนันทมหิดลแผนกวิทยาศาสตร์ประจำปี 2556 ซึ่งสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทและปริญญาเอกสาขาโรคพืชจากมหาวิทยาลัยเพอร์ดูสหรัฐอเมริกาแล้วเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการศึกษา
ยกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นำคณะกรรมการบริหารสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะกรรมการจัดการแข่งขันจักรยานทางไกลนานาชาติ Tour of Thailand 2023 ประจำปี 2566 เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย รองศาสตราจารย์พันเอกหญิงนันทพรวีรวัฒน์ที่ปรึกษาโครงการส่วนพระองค์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพร้อมด้วยรองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรพงษ์ภูมิรัตนประพินคณบดีคณะเวชศาสตร์เขตร้อนมหาวิทยาลัยมหิดลและคณะ นำผู้ที่ได้รับทุนการศึกษาพระราชทานหลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาอนามัยโรงเรียนคณะเวชศาสตร์เขตร้อนมหาวิทยาลัยมหิดลจากราชอาณาจักรภูฏานและสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการศึกษา ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์ไกรสิทธิ์ตันติศิรินทร์ที่ปรึกษางานโครงการตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนำบุคลากรทางการแพทย์จากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวที่สำเร็จการฝึกอบรมเทคโนโลยีทางการแพทย์และสาธารณสุขเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานเกียรติบัตรโอกาสนี้ผู้เกี่ยวข้องในการจัดฝึกอบรมทางการแพทย์และสาธารณสุขจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย